สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships blitz อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของเรือประจัญบาน tier สิบที่อ่าจริงๆ คือมีหลายคน request มานะครับ พอดีว่าเพิ่งเริ่มมีเวลาว่างบ้างนิดหน่อย นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของเรือประจัญบานพรีเมียมไอ้ไม่ใช่พรีเมียมสิ เรือสายวิจัยนะครับ tier สิบสหรัฐนะครับ เป็นสายล่างนะครับเอ้ยไม่ใช่สายล่างสิเขาเรียกว่าเป็นสาย บนนะครับ ก็คือสายของ Vermont นะครับ สายเรืออื่น นั่นเอง นะครับ อ่าทีนี้นะครับ ก่อนที่จะรีวิวนะครับ ผมก็จะมาเทียบระหว่างสายบนกับสายมอนทาน่านะครับ ว่าสองสายนี้มันต่างกันยังไงเนาะ อ่าอันดับแรกนะครับ ที่ต่างกันเลยคือเรื่อง skill ครับ Vermont Vermont จะมี skill เพิ่มแม่นปืนหลักขั้นหนึ่งสี่อันนะครับอ่าสี่อัน แล้วก็ เอ เอ Burst ขั้นสอง สามอันนะครับ ในส่วนของมอนทาน่านั้น มีแค่ลดเวลาโหลดปืนหลักขั้นหนึ่ง สามอัน และมีส่วนเสริมพิเศษนะครับ ก็คือ Damage Controller Center อันนี้ก็คือเป็นของมีเฉพาะมอนทาน่านะครับลำอ่าลำหนึ่งเท่านั้นคือจริงๆมันจะมีหลายลำมากที่จะมีชิ้นส่วนสีทองแบบนี้นะครับ แต่จะมีมอนทาน่าหนึ่งในนั้นที่จะหนึ่งในนั้นคือมีมอนทาน่าที่มีชิ้นส่วนนี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ถ้าดูจากกราฟคือ โอ้โห มอนทาน่าแทบสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ทีนี้มาดูกราฟว่ามันต่างขนาดไหน อันดับแรกนะครับ ที่ต่างกันเลยระหว่าง Vermont กับมอนทาน่าก็คือเลือดนะครับ Vermont เลือดอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน แต่มอนทาน่าเลือดอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ในส่วนของการกันน้ำเกาะกาซิเดน นั้นเท่ากันนะครับ แต่ในส่วนของการกันน้ำกันไฟมอนทาน่าจะสูงกว่า Vermont ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าของ Vermont มันก็ถือว่ายังสูงนะครับ ก็ถือว่ายังสูงนะ เออถือว่ายังสูงนะครับ ในสไตล์ของเรือสหรัฐก็ถือว่ายังสูงอยู่ เกาะกันตอร์ปิโดนั้นจะต่างกันนะครับเกาะกันตอร์ปิโดของ Vermont อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของมอนทาน่าอยู่ที่ สิบแปดเปอร์ นะครับ ซึ่งต่างกันเยอะมาก ต่อมานะครับ Vermont ต่างกับมอนทาน่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องต่อมาก็คือ ความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดของ Vermont คือแค่ ยี่สิบสาม นอตตีว่า ยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนของมอนทาน่านั้นวิ่งได้ ยี่สิบแปด เกือบ ยี่สิบเก้า เลยนะครับ จาก ศูนย์ ถึง ยี่สิบสาม นอตของ Vermont จะอยู่ที่ สามสิบ วินาที ซึ่งช้ามากนะครับ แต่ในส่วนของมอนทาน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วิ ซึ่งจะไวกว่า แต่ แต่นะครับแต่ว่า ในส่วนของเรื่องการหักเลี้ยวนั้น Vermont หักเลี้ยวองศาได้ไวกว่า แล้วก็การเวลาการหักเลี้ยวนั้นไวกว่านะครับก็คืออยู่ที่ สี่จุดเก้า องศาต่อวิและเวลาเลี้ยวอยู่ที่ สิบสี่ วินาที นะครับซึ่งตรงนี้คือทำไมมันถึงเร็วกว่าเพราะว่าความยาวของ Vermont นั้นจะสั้นกว่ามอนทาน่าอยู่ประมาณ พอสมควรเลย นะครับแล้วก็ ความความด้วยความเร็วที่มันน้อยด้วยความเร็วที่มันน้อยแล้วตัวเรือที่สั้นกว่านะครับทำให้เวลาเลี้ยวมันเลยใช้เวลา เลี้ยวเนี่ยน้อยกว่าด้วยนะครับถึงแม้ว่ามอนทาน่าจะเร็วกว่านะเออถึงแม้มอนทาน่าจะเร็วกว่านะครับ ต่อมาอ่าอันนี้เป็นจุดต่างที่ต่างกันเยอะที่สุดนะครับของระหว่างสองสายนี้นะครับก็คือ Vermont นั้นจะใช้ปืนขนาด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรก็คือพูดง่ายๆคือปืนจะเกือบขนาดใกล้เคียงยามาโตะนะครับมีทั้งหมดสี่ป้อมป้อมละสามกระบอกป้อมปืนเยอะกว่ายามาโตะอีกนะครับต้อง อ่าสามกระบอกนะครับป้อมหนึ่งละสามกระบอก ในในขณะที่มอนทาน่านั้นจะใช้ปืนแค่สี่ร้อยหกคือปืนขนาดไซส์เล็กกว่านะครับแต่ว่า แต่ว่าสิ่งที่จะแลกมานะครับก็คือ ปืนของ Vermont นั้นจะโหลดยี่สิบเก้าวินาทีอ่าฟังไม่ผิดครับโหลดยี่สิบเก้าวินาที อ่ะฮะแต่ของมอนทาน่านั้นโหลดแค่ยี่สิบสองเองนะครับแถมนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะยิง Vermont สั้นกว่ามอนทาน่านะครับ อ่าแต่ว่า damage เอ พี กับ เอช อี นั้นจะมากกว่าเยอะเลยนะครับเกือบเท่าๆกับพอกับยามาโตะเลย ตรงนี้ถามว่าอ้าวแล้วกระสุนโหลดยี่สิบเก้าวิเป็นอุปสรรคไหมคำตอบคือไม่นะครับ ลำนี้กระสุนโหลดช้าแต่ว่า damage ค่อนข้างแรงและค่อนข้างแม่นนะครับ อ่าในส่วนของเรื่องปืนรองนั้นผมไม่พูดละกันนะครับมันไม่ได้มีจุดอะไรที่เด่นมากสองทั้งสองสายนี้นะครับ อ่า จุดที่ต่างกันอันต่อมานะครับคือค่าต่อต้านอากาศยานหรือ เอ เอ นะครับ ระยะไกลของ Vermont จะน้อยกว่าของมอนทาน่านะครับ แต่ระยะใกล้ Vermont เอ เอ แรงกว่ามอนทาน่าแต่แรงกว่านิดเดียวไม่เยอะมากนะครับประมาณ สี่สิบนะครับคือของ Vermont อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบสามแต่ของมอนทาน่าอยู่ที่ห้าร้อยสิบแปดนะครับแต่ถามว่าทั้งสองสายนี้แรงพอกันไหมคำตอบคือแรง โดยรวมก็คือยังแรงอยู่ดี <laughs> นะครับ สำหรับค่าพังนั้นมอนทาน่าชนะนะครับคืออยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดสอง กิโลแต่ Vermont อยู่ที่ สิบสาม กิโลนะครับ อ่าถ้าเทียบระหว่าง Vermont กับมอนทาน่าจะต่างกันประมาณนี้แต่ถามเรื่อง feeling ของการเล่น ต่างกันไหมคำตอบคือต่างนะครับคือ Vermont จะเป็นสายช้าแต่หมัดหนัก ส่วนมอนทาน่านั้น คล่องตัวดีกว่า ระยะยิงเยอะกว่า ปืนเบากว่าเล็กน้อยนะครับถามว่าเล็กน้อยไหมก็เล็กน้อยนะครับไม่ได้เล็กไม่ได้แรงน้อยกว่ามากนะครับไม่ได้ขนาดนั้น อ่ะต่อมาทีนี้ถ้าเอา Vermont เทียบกับยามาโตะบ้างนะครับอ่ะถ้าเทียบกับยามาโตะนะ ถ้าเทียบกับยามาโตะยามาโตะจะมี skill ลดเวลาอ่ะไม่ใช่ลดเวลาเพิ่มแม่นขั้นสอง สามอันนะครับแต่ของ Vermont จะเป็นขั้นหนึ่งแต่มีสี่อัน อ่าที่ต่างกันเลยระหว่างยามาโตะกับ Vermont คือยามาโตะครับเกราะกันซีเรียนเยอะกว่า เกราะกันกระสุนเยอะกว่านะครับแต่ แต่กันน้ำกันไฟได้น้อยกว่า Vermont และก็ เอ่อกัน damage ตอร์ปิโดก็น้อยกว่าด้วยเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ต่อมาแต่แต่ว่ายามาโตะก็ดีกว่าเรื่องความเร็วอีกนะครับดีกว่า Vermont อีกนะครับแต่ก็ไปเสียเรื่องการเลี้ยวอยู่ดี อ่าแต่อันนี้ครับเป็นจุดที่ต่างกันค่อนข้างเยอะและทำให้ยามาโตะยังเหนือกว่า Vermont นิดนึงคือ ในเรื่องของการ reload ปืนหลักนะครับคือยามาโตะโหลดเร็วกว่า และระยะยิงเยอะกว่า Vermont พอสมควร ประมาณโลเกือบสองโลนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นข้อด้อยของ Vermont เลยคือ Vermont ระยะยิงจะสั้นกว่าเพื่อนสั้นกว่ายามาโตะ ทำให้เวลายิงสู้ยามาโตะจะเสียเปรียบถ้ายามาโตะเล่นระยะยามาโตะจะได้เปรียบเลยนะครับ เวลายามาโตะไปเจอ Vermont แต่ แต่แต่ยามาโตะจะแพ้ Vermont เรื่อง damage กระสุนนะครับเนี่ยจะน้อยกว่านิดนึง เฉพาะลูก เอ พี ด้วยนะ เอ พี จะน้อยกว่าแค่ ไม่ถึงร้อยครับประมาณ เก้าสิบประมาณเก้าสิบ เนาะอ่ะแต่แต่ เอ เอ ยามาโตะก็ยังแพ้ Vermont นะครับก็ยังแพ้ Vermont ถึงแม้ว่าตัวระยะไกลจะแรงกว่านิดนึงก็จริงนะครับ อ่าแต่อีกอย่างหนึ่งที่ Vermont แพ้ยามาโตะก็คือเรื่องค่าพาง นั่นเองนะครับ โดยรวมก็คือ Vermont ถามเป็นเรือดีไหมสายนี้คำตอบคือดี ดีมากนะครับดีมากเลย คนใช้เยอะมาก <laughs> นะครับคนใช้เยอะมาก เยอะจนถึงขั้นแบบมันเป็นตัวที่ค่อนข้าง โอ พี ใน tier สิบเลยนะครับในบรรดาสายวิจัย ทีนี้มาดูในส่วนของผู้การนะครับ ผู้การถ้าเป็นไปได้นะครับให้หาผู้การคนนี้ไว้ใช้สำหรับสายนี้เลยนะครับสำหรับสายนี้และลำนี้เลยนะเพราะว่ามันจะมี skill แถวเจ็ด นะครับที่จะเพิ่ม แม่นปืนหลักไปอีกสองอัน จากเดิมมีสี่กลายเป็นหกนะครับแล้วก็ ลดเวลาแบบการใช้ skill แบบคู cooldown คือมันให้ cooldown น้อยลงและ อ่า ระยะเวลาของ skill นานขึ้นนะครับ คือถ้ากะจังหวะดีๆเนี่ย ในระยะเวลายิงประมาณ ยี่สิบเก้า วิอ่ะ มันจะเกือบเกือบยิงได้ประมาณสองครั้งโดยที่ปืนจะแม่นขึ้นนะครับ อ่ะ ส่วน skill เรือตามนี้เลยนะครับ ตามนี้แนะนำว่าให้อัพตามนี้เลยเหมือนคนนี้เลยนะครับ อัพให้เหมือนคนนี้เลย เพราะว่ามาอ่า skill ที่อัพนี่คือ support สายนี้ตรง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 เลย แต่ว่า ในส่วนของอ่า skill พิเศษที่เพิ่มมาเนี่ย บางอันมันจะเพิ่มแบบเฉพาะลำนี้เลยอย่างไอแถวสี่เนี่ย เพิ่มเฉพาะของสายนี้เลยนะครับ แถวเจ็ดก็สายนี้เลย แถว ส่วนแถวแปด สิบ สิบสองเนี่ย มันเป็นสามัญอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มค่าบางอย่างให้มันอึดขึ้นไปอีก นะครับสำหรับลำนี้และสายนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาในส่วนของส่วนเสริมนั้น ช่องแรกใส่หมุนป้อมนะครับ เพราะว่าป้อมมันช้ามาก <laughs> นะครับ ช้า ช้า ช้าพอสมควรเลย แต่ไม่ช้าเท่ายามาโตะนะ แต่ถือว่าช้านะครับ ช่องที่สองนะครับ ถ้าอยาก เล่นแบบโอ้ติดไฟน้อยหน่อย และอยากเป็นตัวสายแทงแนะนำอันนี้นะครับ แต่ บางคนก็จะแนะนำว่าเอาวันนี้ ซึ่งเอาเอาเรื่องเดียวก็ได้นะครับ เรื่องเดียวก็ได้ และช่องสุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้ายเนี่ยเลือกเลี้ยวก็ได้ หรือจะเพิ่มอ่าแบบโอ้ยให้ดาวโดน damage ตอร์ปิโดน้อยๆเลย เอาอันนี้ก็ได้นะครับ อ่าส่วน Elite Bonus นั้น ลำนี้นะครับ แนะนำว่าให้เพิ่มระยะยิง เพราะระยะยิงสายนี้เสียเปรียบ เสียเปรียบนะครับ ขนาดอัพแล้วนะ อันนี้เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดสอง ซึ่งมันเพิ่งจะเท่ายามาโตะที่ไม่ได้อัพระยะยิงกับไม่ได้ใส่ลายพรางนะครับ อันนี้คือมันใส่ลายพรางถาวรด้วยนะ มันเลยช่วยเพิ่มระยะยิงขึ้นไปอีก สี่ เปอร์ แล้วบวกอันนี้ไปอีก สี่ เปอร์ กลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยจะถึงจะแบบระยะยิงถึงจะไปเท่ายามาโตะที่ไม่ใส่ลายพรางถาวรนะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับลำนี้แนะนำว่า Elite Bonus อัพอันที่สอง นะครับ เอาล่ะครับ ในส่วนของอ่าลำนี้นะครับ จากที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือเป็นสายที่แนะนำนะครับ แนะนำให้เล่น ให้วิจัยถึง tier สิบเลยนะ เป็นสายที่ อ่าไม่ค่อยอึดอัดนะครับ tier สิบก็โอเค แล้วค่อนข้างที่จะ จะเรียกว่าไงอ่ะ ถ้าเล่นเป็นคือโอเคครับ มันน่ากลัวเลยล่ะสายเนี่ย น่ากลัวพอๆกับยามาโตะเลย เนาะ แต่ว่าสายนี้ที่จะยากก็คือ จะเป็น tier เก้ามินิโซตามันจะยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ มันต้องเป็น tier สิบเลย คือตัว Vermont จะสนุกนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือแนะนำว่าให้ซื้อลายพรางถาวร อันนี้นะครับ ซื้อไปเลยกับหาผู้การคนนี้ มาใช้นะครับ มันจะ support ลำนี้ได้เต็มที่เลย โอเคครับ อ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวไปดูรีวิวการเล่นลำนี้กันนะครับ ว่ามันน่าเล่นยังไงเนาะอ่าตาที่เล่นอาจจะไม่ได้เล่นเต็มร้อยนะครับ เพราะว่า อ่าเนื่องจากว่าอาจเช้า <laughs> อาจเช้าไปนิดนึง คนเล่นน้อยนะครับ ก็เลยอ่าอาจจะเจอบอทเกือบทั้งเกมเลยนะครับ ก็จะมีคนอยู่ประมาณสองคนมั้งในแมตช์นะครับ น้อยไปนิดนึงเนาะ แต่ก็ ดูได้นะครับ <laughs> ดูได้ แล้วก็ค่อนข้างแบบ damage น่าจะสนุกอยู่นะครับ การเล่นน่าจะสนุกอยู่ โอเคครับไปเชิญรับชมในส่วนของการรีวิว Vermont ได้นะครับ เป็นเรือที่ ผมว่าโอเคละ ดีที่ดีพอสมควรนะครับ ดีพอสมควรเลยดีกว่าบางสายอีกนะครับ โอเคครับไปเชิญรับชมกันได้ครับ
General quarters.
Enemy target spotted. Our team captured the area. Enemy team captured the area. Our team captured the area. Enemy team captured the area. Target penetrated. We destroyed an enemy ship. The ship is on fire!
We're hit! Precise aim activated. We're under attack! Enemy heavily damaged! Enemy torpedo spotted! Hull breach! We're taking on water! Destroyed an enemy ship. We're hit! Good nice shot! Ship is on fire! Target hit!
Precise aim activated. Our team is about to win.